เอากระด้งมาหน่อย
นู่นอยู่นู่น
อากง ลูกสาวเนี่ย อีไอคือจังศรีสะเกษเนี่ย แล้วโอ้อากงถ้วยนะ ดูในรูปอะ ถ้วยนะ แล้วที่ก่อยอีอู
ปึง
ปึงเถากงมาต่อตรงนี้ก็อากงนี่จะให้อากงถ้วยนี่ปึงเถากงมา แล้วดีกับอีกตี จูเอีย ยังไงก็ต้องแบบว่าอีเจกงมากครับเจียงไรไอคือจอเซียงลี่อยู่แถวแถวนั้นน่ะจะคือกับอี จนีจอ
ดุ
ดุอากง ดุแล้วเราจะทำยังไงดี แต่พอเอียหมิงก็ ใจดีนะ ไม่ใจดีอ่ะดุอ่ะ
ใคร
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 ไป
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 เล่น
เล่น
ดูสิ
ดูสิ
ขา
ขาไม่
ไม่ หัก
หัก
ก็
ก็ ลองดู
ลองดู
โอ้ ดุเหรอ แล้วถ้าเจียงไรจะไปอยู่แถวนั้นต้องไปทำยังไงกงต้องไปเจรจาต้องไปแห่นี้กัน
เอาใจ
เอาใจ เอาใจ เอาใจ แล้วจะทำยังไงเอาใจคือไปหมดเสียเลยอาทิคือเชงกู ไปไหว้เจ้าไปขอพรดีหรือว่าจะไป
ถวาย
อุทิศบุญให้ไป
ไป ไป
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 แช่ไปแช่
ไปไปแชร์กล้วยเหรอไม่ใช่
แฟ
แซ่
แซ่
สาม
สาม
แส่
สามแส
ซาแซ
สามแส
ไปซาแซถึงนี้กง
หมูกล้วย
โง่กล้วยอ๋อไหว้ซาแซกับโง่กล้วยถึงนี้กง
กล้วย
หมูไม่ใช่
ไป
ไป
เผา
เผาไปเผาด้วยเอาเผาด้วย
ไป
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 ไปไปไปใกล้
ไปกิม
กิม
กิมฮวย
กิมฮวยเหรอ
กิมเต๋า
เตา
กิมเต๋าเต๋า
กิมเตา
ทุก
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 ครึ่ง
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 ปี
ปี
ปีอ๋อเพราะที่ตรงนั้นอ่ะมันที่ตรงเนี้ยมันกึ๋งไงกึ่งที่ก็ แต่อาปึงเถากงมากไงแสดงว่าเจียคือหมดเยแซ แล้วมีอ่อยเฮงที่เหมียกงอ๋ออย่างนี้รู้ละ
จิ้ว
จิ้ว
จิ้วอ๋อถวายจิ้วด้วยนะกงถวายเหล้าด้วยถวายข้าวถวายจิ้วด้วยนะ
จิ้ว
แล้วมีอะไรอีกไหมกง
เฮง
เฮงอ๋อรู้วิธีแล้วหมดออกอากงอันนี้จะให้อากงช่วยนะ
เฮง
คือที่เนี่ยที่โนเกียอีไกไลอยู่เนี่ยประมาณเนี่ยอากงช่วย ที่มันเป็นอย่างนี้อ่ะ มันเป็นบ้านเป็นอย่างนี้
ตาม
ตาม
ถาม
ถามถ้า คือท่านเซียโจ้บอกว่าถ้าเจียงไร่คือเนี่ยเกียเซียโจ้คือแล้วคือถ้อยอ่ะคือแล้วพอที่แถวเนี้ยรู้สึกมันแรงอ่ะแล้วอากงตรงเนี้ยต้นไม้ต้นนี้ทำไมเขาผูกผ้าของอีอุซิงต่อต่อยพ่อยมั้งเนี่ย มีอะไรอยู่ไหมครับใช่
ใช่
อย่างเงี้ยบ้านหลังเนี้ยเราจะต้องทำยังไงอากง ถามเซียโจ้
จัด
จัด
การ
ให้เซียโจ้จัดการแล้วโทยอีโตยป้อยเนี่ยด้านในบ้านเขาเป็นอย่างนี้อากง บ้านเก่าเป็นบ้านเก่าอากง ให้เซียโจ้
ให้
ให้
จี้
อี
ให้
อี
อี
ให้อี
จัดการ
จัดการอากงก็ถามหน่อยโนเกียบอกว่าถ้าต่อไปเนี่ยถ้าเขาจะไปจอทำปลูกไข่อ่ะบนที่เช่าไข่อย่างเงี้ย
จัดการ
จะดีหรือเปล่า
ไม่ดี
ขายผักดีไหมทำผักไม่ดี
ไม่ดี
ได้โนเกียยังได้เขาอย่างนี้เขาจะไปทำ อาชีพอะไรดีอะคง
สืบ
สืบงาน
สืบ
งาน
งาน
เก่า
เก่า
พ่อเขาบอกให้เขาไปทำใหม่อะคง
ห้า
พ่อเขาบอกให้เขาไปทำนี่ก็โนเกียบอกถ้าอย่างนี้ไปปลูกผักแล้วไปขายไป
ลำบาก
ลำบาก
ลำบากเหรอ เพราะมันเป็นเดี๋ยวนี้มันเป็นเทคโนโลยีมันปลูกใน ท่อน้ำ
ก็
ก็
ลองดู
ลองดู
ลองดู แต่อากงก็บอกว่าให้ไปสืบ อาชีพเก่าของเขา อีแกอาชีพเก่ามันเดียแต่อากงนี่ไงโรงแรมเกตสิริแล้วเนี่ยเจ้าที่เจ้าทางเสียโจ้บอกว่าเดี๋ยวต้องไปแก้ด้วย
โรง
ลง
เตรียม
เตรียม
เตรียมสีเป็นโรงเตรียมแล้วอีบ่อยนั่นด้วยบ่อยฮุงเกี้ยด้วย ฮุงอิงเนี่ยบ่อยฮุงอิงเนี่ยอันนี้โรงแรม
กุย
อุ๊ย
กุย
กุ้ยเยอะเหรอ
กุย
กุ้ยเยอะใช่ไหม
พีนะ พีนะ
ผีเยอะใช่ไหมอากง กุ้ยเยอะผีเยอะ
ครับ
ผีมันเยอะอากงอ้วกกระจายว่าเสียโจ้จะบอกว่าผีมันเยอะ อากง ป้ายอ่ะป้ายที่ในงานเนี่ยเอาไปเก็บอยู่ที่ชั้นใต้ดินไก่ห้างเนี่ยอากง แล้วในนั้นคือจะมีองค์ เขาเรียกว่าหมิงซิงอ่ะเจ้าประตูอ่ะ
เอาอะไรครับ
จะทำให้ร่ำรวยเลยใช่ไหมอากง
เอาอะไรนะ
คือไปช่วยพระโผยโป้ยในห้างเนี่ยมัน